ไอ้ผีเข้าเฝ้าสมบัติเนี่ย
ครับ
มีทุกที่กูว่าผีเฝ้าสมบัติเนี่ยบางทีมันก็เก่งบางทีมันก็ไม่เก่ง
ยังไงครับอาจารย์
ยังไงอาจารย์
มันเฮี้ยนกับไม่เฮี้ยนไง
โอ้
อ่าแล้วปัญหาแล้วเราต้องมองว่าทำไมอยุธยามันพุนขนาดนั้น
ครับ
ครับ
คนเนี่ยเก่งกว่าผีอ่ามันขุดสมบัติได้ไง
เออ นั่นน่ะสิ
คนเนี่ยขุดผีขุดไม่ได้
ใช่ไง
เออคืออย่างนี้มันมีเทคนิคเว้ยอยากฟังปะล่ะ
อ่า
อา ได้ครับอาจารย์
อ่าเทคนิคในการขุดสมบัตินี่นะ
อาจารย์ ครับ
ครับ
อาจารย์เนี่ยไม่ได้ไปขุดเดี๋ยวมึงจะหาว่าโอ้โหอาจารย์ตุ๊กไปขุดเลยอาจารย์ตุ๊กรู้เทคนิคดีเกินโอ้โหอาจารย์ไม่ไปขุดเองหรือเปล่าเฮ้ยกูไม่ได้ไปขุด
ครับ ไม่ได้ไปขุดอาจารย์ไม่ได้ไปขุด โอเคฮะ
อา
กูฟังเขามา
โอเคครับ
ฟังเขามา
อันนี้บอกนะครับฟังเขา
ฟังเขา
ฟังเขา
มา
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 อ่าไม่ได้ไปขุด
ครับ
อ่าเดี๋ยวหาว่าหมออาจารย์ตุ๊กแม่งรู้ดีขุดเองหรือเปล่าวะไอ้ห่า
โอเคอาจารย์
คำถามนี้จะพาคุณรู้ลงเหวว่าเนี่ยคืออย่างนี้คนสมัยก่อนเขาฝังโบราณเนี่ยอ่าคนสมัยก่อนเวลามีข่าวศึกเนี่ย
ไม่ ครับ
มันไม่มีธนาคารไม่มีอะไรเนี่ย
ครับ
ใช่ไหมส่วนหนึ่งก็เอาไปฝากหลวงใช่ไหมส่วนหนึ่งก็เฮ้ยกูฝังไว้เองดีกว่าใช่ไหมก็ฝังแล้วคนเราสมัยก่อนมีข้าทาสอาจจะตัดหัวข้าทาส
ครับ
แล้วก็สั่งให้มึงเฝ้าสมบัติไว้
อา
บางทีข้าทาสมันรักเจ้านายมันมากนะ
ครับ
มันก็ยอมที่จะฆ่าตัวตายหรือยอมให้ยอมตาย
เออยอมตาย
ยอมตายแล้วบางทีมันก็จะมีเขาจะเชิญพราหมณ์มา
ครับ
เชิญพราหมณ์เชิญหมอหมอไสยศาสตร์มา
ครับ
แล้วก็ทำพิธีผูกหุ่นพยนต์หรืออะไรก็แต่เรียกวิญญาณมาฝังไว้ตรงนั้นที่ทรัพย์สมบัติเนี่ย
ครับ
เขาเขาอาจจะทำอย่างนี้นะแต่ว่าคราวนี้ไอ้คนขุดเนี่ยมันก็จะดูว่าถ้าขุดง่ายเนี่ยแสดงว่าสมบัติมันไม่เยอะ
อ๋อ
อ่ามันขุดง่าย
ขุดง่าย
ถ้าถ้าขุดยากๆนี่หมายมันต้องมีของสำคัญ
ครับ
แน่น
อ่าแล้วคราวนี้พอกรุงมันแตกไปแล้วเนี่ยผีเนี่ยมันไม่มีใครให้ทำบุญให้นะ
อ๋อ
บางทีเจ้าของทรัพย์ก็ไม่ได้มาขุดเพราะอะไร
ครับ
เตลิดเปิดเปิงไปไหนก็ไม่รู้โดนพม่าจับไปมั่งเผลอตายห่ามั่งถูกเปล่า
หนีไปแล้ว ครับอ้าว
เออก็ของมันก็เลยอยู่ตามดินตามตามเนี้ยอันนี้อันนี้พูดถึงตามดินนะ
ครับตามนี้
ครับ
ไม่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 พูดตามเจดีย์นะเพราะถ้าเจดีย์ไปขุดเจดีย์เนี่ยเข้าคุกนะ
ครับ ครับ
อ่า
อ่าอันนี้พูดถึงตามดินพอคราวนี้พอไอ้คนที่ขุดเนี่ยมันมีการส่งต่อถ่ายความรู้คือเขามองปุ๊บเนี่ยเขารู้เลยนะว่าตรงไหนมีหรือไม่มี
มองง่ายขนาดนั้นเลยเหรอครับอาจารย์
เอ้ยมันมีวิธี
อ่าวิธี
มีวิธีแล้ว
เออเขามองวิธีนะ
แต่อาจารย์ฟังเขามาครับเออ
ฟังเขามาใช่กู
มาใช่
อาจารย์อาจารย์ไม่ได้ขุด
ฟังเขามาอ่า
ใช่
เองอาจารย์ไม่
อ่า
ฟังเขามานะ
ได้ขุดเอง
มึงอย่าบอกว่ากูไปขุดเอง
ครับทุกคนนะ เออ
แต่ว่ากูฟังเขามา
โอเคครับ
เพราะพวกนี้คือคือต้องเข้าใจว่าอาชีพของมันอะ
ครับ
แล้วการขุดสมบัติเนี่ยมันมีมาตั้งแต่กรุงแตกใหม่
ครับ
โอ้
ๆอ่าพอกรุงแตกใหม่ๆปุ๊บมันอยุธยาเนี่ยมันไม่มีผู้คนแล้วนี่
ครับ อาใช่ครับ
พม่าก็กวาดต้อนคนไปคนก็หนีเข้าป่าเข้าไปแล้วเขาก็นิเจดีย์เจดีย์ต่างๆเนี่ยมันอยู่ตามวัดตามอะไรเนี่ยเพราะคนสมัยคนอยุธยาก็จะรู้ว่าเฮ้ยสมัยก่อนเวลาเราสร้างเจดีย์จะสร้างอะไรเราก็ต้องใส่เงินใส่ทองใส่อะไรไป
เข้าไปข้างใน
ครับ
อ่าไว้ข้างในมันทำอะไรนาก็ทำไม่ได้ เมล็ดพันธุ์ข้าวก็หายไปได้หมดก็ไม่รู้พม่าก็เอาไปหมดแล้ว
ครับ
ครับ
ถูกเปล่ากูขุดแม่งเลย
ขุดเอาเลย
อ่าคนไทยกับคนจีนเนี่ยพงศาวดารเขียนไว้ร่วมหัวการขุดแม่งเลย
อืม
อ่าคนพื้นถิ่นนะเขาเรียกเขียนเขียนพื้นถิ่นกับคนจีน
ครับ ครับ
ขุดทำลายทุกสิ่งทุกอย่างส่วนใหญ่เราบอกว่าพม่าประวัติศาสตร์เราเขียนว่าพม่าเป็นคนอ่าเป็นอะไรทำลาย
มาตีอ่า
อ่าทำลายแต่จริงๆแล้วเปล่าหรอกเนี่ยแหละขุดกัน
ทำลาย คนไทยกันเอง
รัชกาลที่หนึ่งถึงน่ะบันทึกไว้ว่ากระดูกเนี่ยเกลื่อนตอนที่ท่านกลับมากรุงศรีอยุธยาอีกครั้งน่ะกระดูกอะเกลื่อนไปหมดเลยกระดูกจากไหนคือในเมื่อเจาะเจดีย์เนี่ยเจาะเจดีย์มันมันจะมีส่วนหนึ่งที่กระดูกเนี่ย มันอยู่ในโกศเรียกโกศ
ครับ
อ๋ออ่า
ใช่ไหมโกศบางทีก็เป็นเงินเป็นทอง
ครับ
อันนี้ในวังในพระราชวังวัดพระศรีสันเพชรเนี่ยบอกเกลื่อนเลยเจาะซิกระดูกจะเอาไว้ทำสากกระเบืออะไรทิ้งแม่งเลย
อ่าเอาโกรธไปอย่างเดียว
อ่า
เอาโกศไปเอาเพราะมีโลหะมีค่าเอาโกศไปขายเอาทองไปขายเอาเอาเพชรนินจินดาไปขายโขนแม่งออกหมดพระก็กองไว้กอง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 ไว้เต็มเลยใช่ไหมไม่สนใจไม่เอาพระ
ครับ อืม
นะเพราะคนนี้ไอการขุดเนี่ยมันมีการส่งถ่ายความรู้เฮ้ยตรงเจดีย์นี้ลักษณะนี้มันต้องมีที่ตรงนี้มันจะต้องมีของอย่างเงี้ยเขาส่งถ่ายกันมาแล้ววิธีจะไปขุดสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้
ครับ
ไปถึงไปถึงปุ๊บไปหาแบะโหสองคนแบกแฉลงแบกพั่วไปเลยเดี๋ยวไม่ขุดจะไม่ได้
จ๊อกจ๊อกจ๊อกเลยอ๋อ
เออโดนแน่เลยถ้าเจ้าที่แรงๆอะนะ
ครับ
อ่าเขาจะมีการเส้นสวง
อ๋อใส่เส้นก่อน
อ๋อทำเส้น
อ่าเพราะว่าอะไรเป็นผีหิวมาหิวเดี๋ยวโหไม่มีใครทำบุญให้กูแล้วสักสี่ร้อยก็ฟรีแล้ว
ก็คือถ้าแบบเอาอาหารให้ก็เอาไปเลยเอาอะไรประมาณนี้ใช่ไหม
เออ กูก็ไม่อยากเฝ้าแล้วโอ้โหนะอ่าก็จะมีการเส้นสวงก็มีกุ้งผ้าปลายำ
อ่า ครับ
ขนมต้มแดงต้มขาวเหล้าขาวบุหรี่ไก่อะไรอ่ะเหมือนเขาเส้นสวงเครื่องเส้นทั่วๆไปอ่ะ
อ่าครับ อ่าครับ
เราก็ไปไปเส้นสวงแล้วก็ไปปักธูปบอกขอเนี่ยขอโชคขอลาภแล้วเหมือนแลกกันอ่ะ
แลกกันนะ
อ่ามันแลกกันถ้ามึงเส้นเครื่องเส้นเยอะหน่อยก็ให้มึงเยอะ
โอ้
ถูกป่ะแต่โอ้โหไม่ใช่ว่ามีข้าวไปห่อเดียว
กระจอกเดียวเออ
มึงคิดว่ามันจะให้ไหมล่ะ
โอ้มันก็เหมือนการแลกเปลี่ยนเลย
ถูกปะล่ะ อ่าก็มึงแลกเปลี่ยนแล้ววิธีการเขาเอาสมมติเขาขุดเจอไหนะถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยเจอไหมึงต้องแบกไหกลับบ้านใช่ไหม
ครับ
ใช่
เอออย่างเงี้ยมึงเดินผี ผีตามมึงมาแน่เขาสั่งให้เฝ้าไหว่ามึงเฝ้าไหสมบัติไหมนะ เวลามึงเอามึงก็อย่าเอาไหมาดิมึง
อืม
เออมันก็
ก็ล้วงเอาของที่ออกมาสิ
เออว่ะ
ถูกเปล่า
ไม่แต่คนเรานะพี่ถ้าเกิดว่าแบบสมมติบอยเฝ้าไหใช่ไหมแต่เปิดผ้ามาเจอพระเอาเฮียถ้ากลัวไหไปหมดละกูก็ได้มาหมดดิ
เออ เออ มัน
เออ
อ่ามันก็ไหมาด้วยเลย
มันก็ดูว่าเอาเฮ้ยมึงเอาไหกูไปนี่แม่งตามแต่ถ้ามึงเอา
<laughs> แค่พระเหรอ
เอาพระออกแล้วเอาสมบัติออกเฮ้ยไหกูยังอยู่เว้ยกูก็เฝ้าอยู่นั่นน่ะอันนี้วิธีการหลอกผีแล้วก็กบไว้และคนต่อไปก็ขุดขุดขุดจอจอเฮ้ยทำไมมันไม่มีมันมีแต่ไหวะของในไหไม่มีก็ไอ้คนขุดทีแรกมันเอาไปแดกแล้วไง เนี่ยวิธีเทคนิคเทคนิคเทคนิค
หลอกผี
เอออ้าวก็
ไม่ได้ผีหลอกคน อันเนี้ยคนหลอกผี
กูก็บอกดิว่าคนนี่แม่งตัวแสบกว่าผีอีก
โอ้
อะโถผีนะครับบอกว่าผีเฮียทรัพย์สมบัติแต่มันงั้นยุยาไม่พุนหรอกแม่งพุนทุกที่